สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดดูนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนะคะ ในเดือน ตุลาคมนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างพลังงานของคุณนะคะ ชาวราศีมีนนะ เป็นการเปิดดูพลังงานบางส่วนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ก็ดูไว้เป็นไกด์ไลน์เนาะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีเลยค่ะ ขอดูชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้หน่อยนะคะ เดือนตุลาคมนะคะ 2563 นะ ขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ 5 ไม้นะคะ ตัวคุณนะคะ ชาวราศีมีนในช่วงนี้ เหมือนคุณจะมีปัญหา มีความขัดแย้ง มีความรู้สึกเครียดด้วยนะคะ 9 ดาบขึ้นมา 2 ดาบ คุณมีเรื่องให้คิดและต้องตัดสินใจ ให้ต้องเลือกนะคะ ให้ต้องเลือก ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ทำให้คุณค่อนข้างที่จะเครียดและนอนไม่หลับเลยนะคะ พลังงานของคุณนะ ชาวราศีมีน คุณเป็นยังไงอีกคะ The Sun คุณพยายามที่จะมองโลกในแง่ดีอะค่ะ พยายามที่จะให้มันดีขึ้นนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย 5 เหรียญ คุณต้องเลือกและก็ต้องตัดสินใจ มีพลังงานของคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ ไพ่อาจจะสลับกันได้ตัวเขาตัวคุณนะคะ หรือเป็นคนที่มีใบหน้าที่เด็กกว่าวัยนะคะ คุณเหนื่อยค่ะ คุณไม่รู้จะทำยังไง หรือคุณอาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้น คุณยังเลือกไม่ได้ อาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะ 6 ถ้วยนะ เป็นคนเก่าๆ อดีตรักเก่า คุณเคยคุย คุณเคยคุยกันนะคะ ใครสักคนที่ทำให้คุณอยู่ในสภาวะแบบเนี้ย เครียด ต้องเลือก ต้องตัดสินใจนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะ หรือรักต่างวัยนะ ขอโทษนะคะ ถ้าไพ่ โอ้ ตายละ ไพ่ตกค่ะ กล้องขยับเลย โอเค มาขอดูว่า คุณเป็นยังไงอีกเดี๋ยว ขอดูตัวเขาด้วยตัวเขาเป็นยังไงบ้างคะเขาคนนั้นของคุณ The Hierophant นะคะเขาอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะ ใครก็ได้นะ Wheel of Fortune The Fool ตัวเขาอะค่ะตอนนี้เขาปล่อย เหมือนเขาปลงเขาปล่อยความรู้สึกของเขาอะนะคะให้มันเป็นอิสระนะ The Fool แบบใช้ชีวิตของเขาไป เขานิ่งมากๆนะคะ เขาให้ชีวิตของเขามันเป็นไปตาม วงจรชีวิตของเขาไปเลยอะค่ะนะตามโชคชะตาเลยในช่วงนี้นะคะ Justice ค่ะ เขามีการคิดมีการตัดสินใจมีการชั่งใจนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกุล นะ เขาตัดสินใจ ที่จะจบ แล้วก็ได้นะคะความสัมพันธ์10 ดาบเขาเจ็บค่ะเขามีการตัดสินใจในชีวิตเขาเกิดขึ้นเขาคิดว่าเขาอาจจะตัดสินใจถูกต้องแล้วด้วยนะคะ Justice ความสัมพันธ์ที่อาจจะหยุดนิ่งกันไปแล้วไม่มีการไปต่อกันแล้วนะคะตัวเขาก็ อาจจะเป็นคนไกลนะคะ ถามว่าที่เขาตัดสินใจที่จะนิ่งเงียบแล้วก็ ถามว่าเจ็บไหมเจ็บนะคะ10 ดาบนะตัวเขา ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะชาวราศีมีนนะคะ ความรู้สึกของเขาค่ะ7 เหรียญ The Tower นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ6 ดาบ ยังรู้สึกแย่อยู่เลยรู้สึกแย่อาจจะเป็นความรู้สึกที่เขา พังกับคุณน่ะนะ The Tower มันมีการพังกันอย่างกระทันหันเกิดขึ้นมีเรื่องมีการทะเลาะกันแบบ หนักเลยนะ The Tower นะคะ เขายังคิดทบทวนเรื่องราวของคุณอยู่นะคะที่มันเกิดขึ้นนะ6 ดาบ เหมือนเขายังอยากกลับ มาคุยมาเคลียร์กับคุณนะคะปัญหาที่มัน ยังค้างคาใจกันอยู่ นะเขาอยากมาพูดมาคุยให้มันแบบ ให้มันคลี่คลายอะค่ะนะในสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะตอนนี้นะคะ ขอดูว่าแล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาค่ะ3 ถ้วยนะคะ The High Priestess 10 ถ้วย ตามความรู้สึกของคุณนะคะ ชาวราศีมีน คุณยังอยากเจอเขาอยู่ คุณยังคิดถึงเขาอยู่ คุณอยากให้มีการพบเจอ อยากมีการพูดคุย อยากกลับมาคุยกัน เช่นกันนะคะ ตัวคุณ The High Priestess คืออะไรคะ คุณยังมองเห็น คุณยังมองว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจคุณอยู่นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน นักการเมือง ผู้บริหาร ชาวต่างชาตินะคะ หรือ เป็นหัวหน้างาน นักธุรกิจ ธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย คุณยังรู้สึกว่าเขายังมีเสน่ห์กับคุณนะคะ ดึงดูดคุณอยู่ คนคนนี้นะ คุณยังมีความมั่นคงในความรู้สึกให้กับเขาอยู่นะคะ คุณก็ไม่ต่างกันนะคะ อยาก คุยกับเขาเหมือนกัน อยากพบ อยากเจอนะคะ อยากเคลียร์ปัญหากันนะคะ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณล่ะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ชาวราศีมีน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ 8 ดาบค่ะ 3 ไม้ค่ะ The Moon คุณยังเหมือน ยังคาดหวังนะคะ The Moon คุณยังรอใครสักคนนะคะ คนทางไกล คุณยัง ไม่สามารถลืมเขาได้นะคะ คนคนนี้ เหมือนคุณยังรอค่ะ รอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ขอดูว่า3ไม้ เปิดเพิ่ม3ไม้อีกใบนึงค่ะ ใช่ คุณรอใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนไกลนะคะ คุณมีการรอคอยค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ ชาวราศีมีน คุณจะมีการรอคอยเกิดขึ้น 8 ดาบ คนที่คุณตัดใจจากเขาไม่ได้สักทีนะคะ คนที่เขายังวนเวียนอยู่ใน ความคิดความรู้สึกของคุณอยู่เสมอๆนะคะ 2ถ้วยคนที่คุณรัก คนที่คุณอยากกลับไปคืนดีกับเขา นะคะ The Moon คนที่คุณยังแบกความคิดความรู้สึก ทุกๆอย่างไว้กับตัวคุณอยู่นะคะ คุณจะรอคอยเขา สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือคุณมีการรอคอย เขานั่นแหละ นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ควีนถือเหรียญค่ะควีนถือดาบค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีมีนด้วยกันหรือชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุยกับใครก็ได้นะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็มาด้วย แนวโน้มความสัมพันธ์นะ อยากตัดใจแต่ตัดไม่ได้นะคะยังคงถือความรู้สึกที่มีให้กันและกันไว้อยู่นะคะคิงถือถ้วย อยากตัดใจค่ะ แต่ก็ยังรู้สึกรัก รู้สึกอยู่ตรงเนี้ยรู้สึกดีๆที่จะอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะในบางท่านน่ะ ชาวราศีมีนอาจจะมี หลายๆคนนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ นะมีคนหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ก็ ดูแล้วอ่ะพยายามตัดใจทั้งคู่แต่ก็ยังตัดใจไม่ได้นะคะ นะควีนถือดาบ กับคิงถือดาบพยายามตัดใจทั้งคู่แต่ก็ยังตัดใจไม่ได้ทั้งที่ก็ หันหน้าไปคนละด้านแล้วนะ หันหลังให้กันละ แต่ก็ยังตัดใจไม่ได้นะคะ นี่ก็เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะชาวราศีมีน ยัง ต่อให้นิ่งเฉยมีความแข็งแกร่งภายนอกที่แสดงออกมาสักแค่ไหนนะคะลึกๆแล้วคุณกับเขานะคะ ก็ยังตัดกันไม่ได้นะคะนี่ก็เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ นะของชาวราศีมีนนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู คนโสดชาวราศีมีนกันบ้างค่ะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กถือดาบ ไนท์ถือดาบมีดาบหมดเลยนะ10ถ้วยโอเค9ถ้วย ในช่วงนี้เหมือนคุณมีการแอคทีฟอะไรมากๆเลยเหมือนอยากจะทำอะไรคุณก็จะทำเลยนะคะตามใจอารมณ์ ช่วงนี้ค่อนข้างหัวร้อนเอาแต่ใจด้วยนะคะคนโสดชาวราศีมีนระมัดระวังตัวด้วยนะคะในช่วงนี้ แต่ก็มีความสุขอยู่กับตัวคุณเองได้นะคะ9ถ้วยคุณค่อนข้างมีความรู้สึกพึงพอใจในตัวเองนะคะ ในระดับ9ถ้วยเลยนะเติมเต็มให้กับตัวเองได้นะคะ เด็กถือ ดาบอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณ หรือว่าคุณไปเข้าหาใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือว่าชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้นะ คุณอาจจะเฝ้าดูสถานการณ์อยู่ก็ได้เฝ้าดูตัวเขาอะค่ะ อ๋อ8ถ้วย ถ้าคนนั้นไม่ใช่คนไกลก็อาจจะเป็นคนที่เขาเคยหันหลังให้กับคุณไปแล้วก็ได้นะคะคนโสด นะ ช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางไกลด้วยนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะคนที่คุณอยากเข้าหาเขาหรือเขาเข้าหาคุณนะไพ่สลับกันได้นะ ขอดู9ถ้วยอีกใบหนึ่ง ในช่วงนี้คุณอารมณ์แบบฉุนเฉียวมากๆเลยนะชาวราศีมีน คุณฉุนเฉียวคุณก็เลยพยายามเก็บตัวพยายามอยู่กับตัวคุณเอง5ดาบ คุณยังให้ความสนใจใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะที่เคยหันหลังให้กับคุณไปอย่างที่บอกนะ คือคุณก็ไม่ได้ยอม ที่จะไปง้อเขาหรอกนะ แต่คุณแค่ ก็ยังให้ความสนใจเขานะคะประมาณนั้น โอเคขอดูว่าการงานค่ะ การงานชาว ราศีมีนเป็นอย่างไรบ้างคะ การงานก็ดีนะคะการงานของคุณนะคะ การงานคุณเอาอยู่คุณทำงานดีคุณทำงานเก่งอยู่แล้วมีผลงานที่ดีนะคะ ได้เป็นหัวหน้างานได้ทำงานที่ ตัวเองชอบ นะคะ คิงถือไม้นะคะการงานก็ดีค่ะถ้าคุณเป็น พนักงานประจำอะไรอย่างเงี้ยหัวหน้างานก็กำลังดูผลงานของคุณอยู่นะคะ ขอดูการเงินค่ะ การเงินเป็นยังไงบ้าง7ถ้วย การเงินก็ดีนะคะเข้ามาหาคุณจนคุณประหลาดใจนะคะ นะ7ถ้วยการเงินค่อนข้างดีนะ คุณแบบโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้เลยนะเงินเข้ามาหาคุณนะคะจนคุณต้องประหลาดใจกับผลตอบรับ กับ ผลตอบแทนที่คุณได้นะคะ ขอดูสุขภาพ1ใบค่ะ สุขภาพ4เหรียญนะก็ไม่มีอะไรนอกจาก ความคิดมากนะคะไม่ต้องคิดมากนะอย่ายึดติดนะคะอะไรในบางสิ่งบางอย่างที่เรา ปล่อยวางได้ก็ให้เรา ปล่อยนะคะเราจะได้สบายใจนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ ชาวราศีมีนนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็ยังไงนกก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้กับนกนะแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่ยังเป็นกำลังใจให้กันอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่กดเข้ามาดูใหม่นะคะ ถ้าพลังงานเราตรงกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะคะ ให้กันด้วย ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชาวราศีมีนค่ะ วันนี้นกขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ